การชำกิ่งมะเขือเทศด้วยน้ำปกติมะเขือเทศขยายพันธุ์ได้หลายวิธี เช่น การเพาะจากเมล็ด การโน้มกิ่ง การชำจะชำลงดิน หรือว่าชำแบบน้ำในวันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีการชำแบบน้ำครับวิธีทำนะครับปาดฟองน้ำขนาด2 คูณ 3 นิ้วริบใบกิ่งพันธุ์ครับทำการปาดต้นตอให้เฉียงประมาณ45 องศานะครับเติมน้ำใส่ขวดห่างจากปากขวดประมาณ2 นิ้ว ก็นำฟองน้ำนะครับมาพันกิ่งของมะเขือเทศเสียบกิ่งนะครับลงไปในขวดยัดฟองน้ำลงไปอุดปากขวดอย่าให้กิ่งพันธุ์ติดกับขอบขวดตั้งไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแสงแดดปล่อยให้อยู่ในขวดประมาณ2 อาทิตย์ถ้ารากเขาเต็มแล้วก็สามารถนำลงไปเพาะในถุงเพาะชำก่อน หรือว่าเราจะนำไปปลูกเลยก็ได้ตัวอย่างการชำมะเขือเทศด้วยน้ำภายในระยะเวลา1 สัปดาห์รากเขาก็จะแตกออกมาในลักษณะนี้ แล้วก็น้ำที่อยู่ในขวดก็เริ่มลดลงไปเนื่องจากรากของเขาดูดขึ้นมาเลี้ยงใบ ในลักษณะนี้เราควรที่จะนำไปปลูกเลยมะเขือเทศสามารถออกรากได้เร็ว เมื่อเรานำไปปลูกเขาก็พร้อมที่จะออกลูกได้เลย จะได้มะเขือเทศตรงตามสายพันธุ์ไม่มีการกลายพันธุ์การชำด้วยวิธีนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วกว่าการเพาะเมล็ดสำหรับการชำมะเขือเทศด้วยน้ำวิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการชำกิ่งมะเขือเทศด้วยน้ำครับปกติมะเขือเทศสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธี เช่น การเพาะจากเมล็ดการโน้มกิ่ง การชำสามารถชำได้หลายแบบอีกเช่นกันนะครับจะชำลงดินหรือว่าชำแบบน้ำในวันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีการชำแบบน้ำครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับก็มีกิ่งพันธุ์มะเขือเทศ มีดฟองน้ำขวดน้ำพลาสติก น้ำเปล่า การเลือกยอดมะเขือเทศนะครับที่เราจะนำมาชำนะครับก็ควรเลือกยอดที่ไม่แก่จนเกินไป หรือไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ เราตัดจากต้นพันธุ์แล้วก็เรานำมาชำเลยก็จะได้ผลดี ถ้าใครนะครับยังไม่พร้อมที่จะชำนะครับหรือว่าได้กิ่งพันธุ์มาจากที่อื่นนะครับ ก็สามารถเก็บไว้ในถุงพลาสติกรัดปากถุงให้แน่น ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ วิธีทำนะครับเราทำการปาดฟองน้ำนะครับ ขนาดของฟองน้ำนะครับก็2 คูณ 3 นิ้ว ต่อมานะครับเราก็ทำการเตรียมกิ่งพันธุ์ครับโดยให้ริบใบออกเหลือไม่มากเพื่อที่ลดการคายน้ำจากนั้นก็มาทำการปาดต้นตอให้เฉียงประมาณ45 องศานะครับ เพื่อให้รากออกดีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเติมน้ำใส่ขวดห่างจากปากขวดลงมาประมาณ2 นิ้ว ไม่ควรที่จะเติมเต็มจนเกินไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำฟองน้ำนะครับมาพันบริเวณกิ่งของมะเขือเทศนะครับ ระยะจากตรงนี้ถึงตรงที่พันนะครับก็ประมาณ 10 เซนจากนั้นนะครับเราก็ทำการเสียบกิ่งนะครับลงไปในขวดยัดฟองน้ำลงไปอุดปากขวดในลักษณะนี้ แล้วก็จัดกิ่งพยายามอย่าให้กิ่งพันมาติดกับขอบขวดนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปตั้งไว้ในที่ร่มพยายามนะครับอย่าให้โดนแสงแดดประมาณ1อาทิตย์รากก็จะมีการแทงออกเราก็ปล่อยให้อยู่ในขวดประมาณ2อาทิตย์ถ้ารากเขาเต็มแล้วก็สามารถนำลงไปเพาะในถุงเพาะชำก่อนหรือว่าเราจะนำไปปลูกเลยก็ได้แนะนำให้เอาลงไปเพาะในถุงเพาะชำก่อนให้ต้นพันธุ์ของเราปรับสภาพก่อนอยู่ในถุงเพาะชำนะครับอีก1อาทิตย์ค่อยนำไปปลูกถึงจะได้ผลดีถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะนำไปปลูกนะครับหรือยังไม่พร้อมที่จะนำไปลงในถุงเพาะชำนะครับเราก็สามารถเก็บไว้ในขวดได้นานพยายามอย่าให้รากเขามากจนเกินไปเพราะว่าเวลาเอาออกจากขวดนะครับมันก็จะทำให้รากขาดหรือว่าเสียหายได้นะครับ ตัวอย่างของการชำมะเขือเทศด้วยน้ำภายในระยะเวลา1สัปดาห์รากเขาก็จะแตกออกมาในลักษณะนี้แล้วก็น้ำที่อยู่ในขวดก็เริ่มลดลงไปเนื่องจากรากของเขาดูดขึ้นมาเลี้ยงใบในลักษณะนี้นะครับเราควรที่จะนำไปปลูกเลยหรือถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะปลูกเราก็นำน้ำมาเติม สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับวิธีการชำมะเขือเทศด้วยน้ำวิธีนี้เป็นวิธีการทำที่ง่ายวัสดุอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายการออกรากของมะเขือเทศสามารถออกรากได้เร็วเป็นการย่นระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนื่องจากเมื่อเรานำไปปลูกเขาก็พร้อมที่จะออกลูกได้เลยนะครับเราอยากขยายพันธุ์ให้ได้เป็นจำนวนมากๆก็สามารถชำด้วยวิธีนี้ได้ยังเป็นการสร้างรายได้อีกวิธีหนึ่งนะครับอีกอย่างนะครับเราก็จะได้มะเขือเทศตรงตามสายพันธุ์นะครับไม่มีการกลายพันธุ์การชำด้วยวิธีนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วกว่าการเพาะเมล็ดเป็นการลดต้นทุนนะครับในการซื้อพันธุ์มะเขือเทศสำหรับการชำมะเขือเทศด้วยน้ำวิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ